ที่ท่านและคณะได้กรุณาให้เกียรติมาตรวจเยี่ยม ติดตามการดำเนินงานของโรงผมใคร่ขออนุญาตกราบเรียนข้อมูลเบื้องต้นของจังหวัด
รับ พระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพ
ที่เกี่ยวข้องทั้ง แพทย์ทางด้านตาซึ่งมาจากศูนย์อุดร ใช่ไหมฮะแล้วก็มาช่วยกัน แพทย์ผมว่าเป็นเรื่องที่ที่ยอดเยี่ยมมาก โรงพยาบาลสิบเอ็ดโรงของ จิต ขอบคุณนะ ผมเพิ่งได้ รวงผึ้งจาก อุทยานเนี่ยที่ ครับครับ ที่ผมไปอ๋อต้องใส่แว่นตาใช่ไหม อ๋อ
ไอ้ตัวนี้มันมันจะเป็นเขาเรียกม่านตา มันจะ
อ๋อทำยังไง อ่า โอ้ยเป็นอะไร บรรยากาศนี้ก็จะมีมีปั๊มสองมีปั๊มสอง
สองตัวฮะสองชุด ก็ดึงดึงอากาศออกมาแล้วก็ทิ้งไปที่บรรยากาศนะครับ อันนี้จะเป็นชุดกรองแบคทีเรีย
ครับ เดี๋ยวจะได้กลับไปแล้วจะไปคุยให้ท่านเกษมกับท่านอมรได้ทราบว่าได้มาเจออาจารย์ด้วยครับ ช่วยกันขยายผล นะครับโรงเรียนกองทุนการศึกษาที่เป็น
อันนี้ก็ได้เกียรติจากท่านนายอำเภอ
ครับ
โครงการ
ครับ มีอะไรบรรยายอีกไหมลูก
โรงพยาบาล แห่งนี้เป็นของพ่อ โรงพยาบาลแห่งนี้เป็นของประชาชน โรงพยาบาลจิตอาสาเปี่ยมศรัทธาตั้งปณิธาน ดูแลถึงบ้านทีมงานหมอครอบครัวเฉลิมพระเกียรติสื่อประสานผูกพันด้วยหัวใจแม้จะเหนื่อยสักเท่าไรพ พวกเรา ทุกคนไม่เคยหวั่น คงไว้ชั่วชีวิต กรุณา ขออาสา ทำงานด้วยหัวใจ จะจงรักและภักดี ตราบที่มีลม โรงพยาบาลแห่งนี้เป็นของพ่อ